เฮ้ยหมาใครวะหมาใครวะตัวกูเปล่าหมาใครหมาใครตัวกูเปล่า อ้าวเฮียหมากูแพ้ไอ้สัตว์
โดนไปดินี่ไงโอ้โห
เฮ้ยไอ้เกตไอ้เกตไอ้เกตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาหมดกองเลยสัตว์
โอ้พี่ไม้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จะสอนให้รู้ถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้กิจ Apocalypse
เฮ้ยพี่โยกเลยผมไป
ไอ้เหี้ยโดนกูโยกโยกรัวๆ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อังกฤษ
กินได้เหรอเล่นไปด้วย
เห็นพี่ไม้ลงคลิปไงน่าจะเล่นเป็นแล้วแหละแต่รอแป๊บหนึงเล่นอากาศ
ไอ้เหี้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันก็ไม่น่ายากหรอกพี่ก็แค่ สร้าง
จะเล่นยังไงถ้าเล่นไม่เป็นสู้กับบอทปะล่ะ
เราไม่สู้กันเลยอะพี่
กันก็ได้
ซัดกันเลย
สามีใจร้าวไอ้เหี้ยชื่ออย่างเหี้ย กินไม่เคยเล่นเหรอยุคนั้นน่าทันปะ
ทันครับแต่เล่นแป๊บเดียว
เกมไม่เหมาะกับเพื่อนฝูงเฮ้ยมาแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเหรอ
สร้างฐานฆ่ากันคิดซะว่าสงครามโลกอะโอเคอันนี้เราจะปืนก่อนนะว่าเราจะไม่ขาดกันเพราะเกมนี้ Let's go ไอ้เหี้ยได้อิรักไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรากินได้โคเลอย่างที่อยากได้ได้ยัง Building
กูลืมแล้วเอาไปเหี้ยรถอย่าเพิ่ง
เฮ้ยไม่มีอย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันนะ
เฮ้ยมันสร้างไงวะพี่มันไม่เห็นกดฐานได้เลยอะ
มันสร้างไงวะ
กดอะไรอะพี่
เอ้ยไหนมึงกินไหนมึงบอกเล่นเป็นไง
ผมเล่นไม่เป็นก็ผมก็ดูคลิปพี่ไง
ไอ้ก็มึงบอกมึงเล่นเป็นเมื่อกี้
เล่นไม่เป็น
เริ่มแรกนะไอ้ที่นี่กูเอาพวกนี้มาบูลลี่เลย
ready อะ
กินแล้วแกล้งคนอื่น
กูไม่ได้แกล้งกูบอกว่าสู้กับบอลไว้ก่อน อ่ะเริ่มแรกกดที่รถทุกคนกดที่รถแล้วมันจะมีรูปเป็นแบบ สี่แฉกที่เป็นสีเหลืองเห็นป่ะกดที่รถคันใหญ่อะ อ่ะพอกดปุ๊บมันจะคลายรถคือตอนเนี้ยรถเราอ่ะมันเป็นรถเหมือนแบบรถเขาเรียกอะไรวะ รถซ่อนอ่ะ
แล้วกู
Building. New construction. Training.
รู้แล้วกูรู้แล้วกูจำได้แล้วไอ้สันมาไอ้จะนะมึงระหว่างนี้มึงอย่าเพิ่งสร้างเลย
ไม่นะผมซัดแล้วเนี่ยผมตีจะผมเจอคนแล้วเนี่ย
Construction complete. New construction.
พี่กด control พี่ control แล้วขยายพี่ control looking อ่ะ
ก็จะผลิตลงผลิตรถอะไรเงี้ยแล้วก็จิ้มไปที่ฐาน
ใช่ใช่ใช่แล้วมันจะมีเงินเห็นด้านบนป่ะเห็นเงินที่มันลดรัวๆไอสัตว์ RV กูไม่ชนะกิจไงเฮียเกมนี้แหละเฮียได้เวลาแล้ว
ไอ้รถขุดแร่นี่ทำได้กี่อันวะ
ตราบใดที่มีเงิน
เรื่อยๆไปทหารไป และปกป้อง Yes Commander
ไอ้เฮียเงินหมดวะ ไอ้เฮียมันจนด่านนี้แม่งจนเลยวะ มาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอานี่เลยครับ Apocalypse
สั่งเฮลิคอปเตอร์มาคันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอวะไหนวะเนี่ย
สั่งเฮลิคอปเตอร์ ไอ้เหี้ยค่ะเฮ้ยหมาใครวะหมาใครวะตัวกูเปล่าหมาใครหมาใครตัวกูเปล่า อ้าวเฮียหมากูแพ้ไอ้สัตว์
โดนไปดินี่ไงโอ้โห
เฮ้ยไอ้เกตไอ้เกตไอ้เกตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาหมดกองเลย
โอ้โหรถฟอด กูเจอบ้านที่ไม้แล้ว
ไอ้เหี้ยหมาหมดกองเลย
โอ้พี่ไม้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้
หมาผมไม่กล้าคิวพี่เลยนะ
ไอ้เหี้ยหมดไอ้เหี้ยคนกูแม่งโง่จัดไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตึงนะพี่ไม้หมาพี่อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยหมากูแม่งไอ้เหี้ยยืนยังยืนเลยเหี้ยโดนแดกเลย ว่าต้องสอนให้กิจรู้จักโลกของยูริแล้วไอ้เหี้ย
มันจบแล้วอนาคิน เราอยู่บนที่สูงกว่า
ไปพวกเรากองทหาร
ฮะเดี๋ยวนะพี่บีแพ้แล้วเหรอ พี่บีโดนอะไร
โดนหน่วย
Unit ready
ฮะเขาล็อกใครอ่ะ
เหี้ยเป็ด
Unit
ไอ้เหี้ยมึงก็รีบเกินไอ้เหี้ยมันต่อเข้ามาไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันโหดจังอ่ะ
เฮ้ยกินจะเอาเหรอกินได้ต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้วน้องชาย
โหดจังอ่ะนี่พี่สร้างบ้านโหดจังวะแม่งตีไม่เข้าเลย
กิดดูให้ดี
โคตรเยอะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยพี่
นิวเคลียร์
กิดเห็นพี่หรือยังกิด
ถ้าผมต้องเอาอะไรไปสู้อ่ะ
พี่จะสอนให้รู้ถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้กิด
ก่อนเลยเอาไอ้กิดก่อน
เอาก่อนเลยละกัน
ไอ้เหี้ยมันถอยได้
Let's go
อะไรวะเนี่ยเล่นแต่รถถังก็ชนะเหรอ แล้วผมมีรถถังอะไรไปชนะกับเขาบ้างวะเนี่ย
ไอ้รถถังเนี่ยมันคือรถถังที่แบบว่าเก่งที่สุดเกือบในเกมอะ
แล้วของผมมันมีอะไรดีบ้างผมยังไป
ของกิจ
ไม่ได้เลย
ของกิจมันจะเป็นไอ้นี่รถเลเซอร์ เห็นปะปริซึมอะไอ้ของกิจแม่งโลงเอาไปไหนรถไปไหน
คืออะไรอะไอ้เนี่ย กูแตกแล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอ ถ้าไม่มี
ถ้าฐานใหญ่กิจพังก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วขออนุญาตเข้าฐานในนะครับของใครต่อไปครับหายเป็ดไม่เจอพี่มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยแต่ผมไม่ได้วอร์ม
อยู่ขวาไงพี่ขวามือพี่อ่ะ
อ้าวไม่ทันแล้วกูไฟฟ้าอะไรจะเจอกันไอ้แซม
อ้าวเรียบร้อยหายหมดแล้วพี่
โอ้ โห เฮ้ยเชี่ยมันสู้ว่ะไอ้เฮ้ยเป็ดมันแอบมาสู้ว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ตังค์หมด
กูว่ากูต้องเอาเป็ดก่อนแล้วว่ะไอ้เหี้ยชักจะเหิมเกินไม่ได้สัตว์
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกองทัพเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โกงยังไงสัตว์
นี่ไงนี่ไง มึงละแกคนไม่มีทางสู้ใช่ไหมเป็ดตายตัวมึง
ทำอะไรได้
อ้าวมึงเอาฐานใหญ่ตรงนี้เลยเหรอ
อะไรวะ
เออ อย่าซ่อนตัวเลยเพื่อน อย่าซ่อนตัวเลยเพื่อน อย่าซ่อนตัวเลยเพื่อน
หมดแล้วเหรอ
กำลังรอ โอ้ยแค่รถ
เย้
โคตรเหี้ย
เฮ้ยกิดไอ้เหี้ยเรือดำน้ำมาจากไหนวะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเรือขนคนกิด
คนยิงไม่ได้
อ๋อเหี้ย
มันตั้งได้นี่หว่ามันตั้งเป็นเลข1เลข2ได้นี่หว่า
ใช่ใช่
Warning. Nuclear missile launched.
เฮ้ยมีปีซึมว่ะไอ้เหี้ยมีปีซึมรอว่ะ
เข้าไปทีละคันแตกนะเข้าไปทีละคันแตกนะ
ไอ้เหี้ยมันมีเตรียมว่ะมันมีเตรียมว่ะไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ฐานหลักผมไม่อยู่
เฮ้ยไอ้กินไอ้เหี้ยมันมาแอบลอยรถกูไอ้เหี้ยไอ้แก ไอ้เหี้ยอยากเชียร์
น่าสมเพชเลย
ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วไม่ยอมจบไอ้เหี้ย
ยิง
โคตรน่าสมเพชเลย
ออกมายิง
ให้ยิงปืนเพื่อเอา
เอ้ยมันไม่พอไอ้เซมาแค่นั้นไอ้กินนี่เลิกยิงฐานกูดิไอ้เหี้ย
อย่าเดี๋ยวมันแพงเอาไว้พี่
ไอ้เหี้ยในขณะที่กูไปตีอีกคนนึงไอ้นี่มันแอบมาตีกูอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอย่าย้ายฐานนี้กูยิงก่อน
เตมันเป็นนี่หว่า
ไอ้นี่ก็แอบตุ๋ยฐานกูจังเลย ได้คิดเดี๋ยว กูจะเอาปลาไปสู้กับมึงเอง ไอ้เหี้ยเรือลำเลียงปวดชิบหาย เฮ้ยไอ้เหี้ยนิวเคลียร์กูจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้แก
ซ่อมอะไรพี่น่าทำลาย
ไอ้เครื่องบินสามยศสามยศ
อะไรอ่ะพี่สร้างมาทำไมอ่ะ
มึงเจอกูไอ้เกตมึงโดนแน่อย่าเพิ่งยิงกินรอก่อน นี่เจอปลาหมึกกูโยกหน่อย
เฮ้ยพี่โยกเรือผมทำไม
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนกูโยกโยกรัวๆ <laughs> ไอ้เหี้ยปลาหมึกโคตรฮาไอ้เหี้ยกิจโดนโยกแล้วนี่กิจกูไม่พอมึงเอาเรือกูไปด้วย
ไอ้เหี้ยโดนบอลลูน
หมดแล้ว
เฮ้ยมีเสียงรถมันแอบอยู่แถวนี้ ไอ้เหี้ยมันมีจริงด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็ดทำไมไม่บอกกูนะไอ้เหี้ยนี่แม่งซุ่มจัด นี่มาลัก เออ
มันต้องสร้างรถตอนรถถังอะรถถังมา
ซื้อเผื่อต้องซื้อเผื่อ
ซื้อเผื่อไว้
<laughs>
กิจดีใจเปล่ากิจตอนนี้กิจเหลือคนเดียวนะ
นะ อ่ะเหลือผมคนเดียวแล้วเหรอ
กิจไหนกิจก็ดูคลิปพี่แล้วเอาตัวที่คลิปพี่มันเอาเหี้ยกดขายทิ้งเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหนี
ผมว่าต้องรุมใหม่ๆไหม
ใช่ใช่
เป็นไป
กูไม่ได้เป็นขนาดนั้นป่ะ